สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 2 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา ผู้บริหารสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง ร่วมงานรัฐพิธี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหาร เวลา 9 นาฬิกา เปิดโครงการวันรักการอ่าน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 พร้อมกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง เวลา 14:30 น.ร่วมประชุมออนไลน์ ติดตามการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ 3/2568 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 4 เมษายน 2568 ตรวจสอบผลการเรียนเฉลี่ย GPA และค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ PR ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีบุคลากรจากสกร.ระดับอำเภอที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นคณะกรรมการทำหน้าที่ตรวจสอบ GPA และ PR คุณสมบัติการจบ ข้อมูลของนักศึกษา เอกสารทางการศึกษา และความถูกต้องของผู้จบหลักสูตร ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 6 เมษายน 2568 ร่วมงานรัฐพิธี เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปี 2568 ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหาร 9 เมษายน 2568 จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ AI for Education พัฒนาครูและบุคลากรสู่การจัดการเรียนรู้ยุคดิจิทัล ด้วยปัญญาประดิษฐ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 วิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-10 เมษายน 2568 มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI และการประยุกต์ใช้ในการศึกษา สามารถออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และกิจกรรมที่ใช้ AI ได้อย่างสร้างสรรค์ และเหมาะสมกับบริบทของตนเอง และสามารถนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 8 เมษายน 2568 ร่วมต้อนรับคณะผู้สนับสนุนโครงการสนับสนุนการศึกษาและพัฒนาทักษะสำหรับมารดาและผู้เรียนที่ด้อยโอกาสในศูนย์การเรียนชุมชนในประเทศไทย ที่ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของสกร.ระดับอำเภอโพธิ์ทอง ณ สกร.ระดับอำเภอโพธิ์ทอง 10 เมษายน 2568 ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในสำนักงาน และรดน้ำขอพร นายสัญญา ยุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง นายวุฒิพงษ์ จิรวุฒิ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และบุคลากรที่จะเกษียณอายุ ประจำปี 2568 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานตลอดปี และสืบสานประเพณีไทย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2568 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 22 เมษายน 2568 จัดประชุมประจำเดือนเมษายน 2568 เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งร่วมแสดงความยินดีกับข้าราชการครูที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งในสถานศึกษาแห่งใหม่ ดังนี้ 1. นายเจริญ นาทองคำ ครูสกร.ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ครูสกร.ระดับอำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ 2. นายชัยธวัฒน์ สมนึก ครูสกร.ระดับอำเภอแสวงหา ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ครูสกร.ระดับอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 23 เมษายน 2568 ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างจังหวัดอ่างทองกับมหาวิทยาลัยศิลปากร และร่วมแถลงข่าว อ่างทองเมืองแห่งการเรียนรู้ อ่างทอง Learning City ภายใต้โครงการวิจัย การยกระดับและขับเคลื่อนจังหวัดอ่างทอง สู่เมืองแห่งการเรียนรู้ บนฐานทางมรดกวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ณ ท้องพระโรงหอศิลป์ วังท่าพระ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตวังท่าพระ กรุงเทพมหานคร 24 เมษายน 2568 เข้าร่วมสัมมนาโครงการบริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เรื่องเทคนิคสำหรับครูแนะแนวในการช่วยเหลือทางจิตวิทยา ระหว่างวันที่ 24-25 เมษายน 2568 ณ โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์ รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดสุโขทัย 25 เมษายน 2568 ร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2568 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าโมกวรวิหาร เวลา 13 นาฬิกา ร่วมประชุมออนไลน์ พบปะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ทุกจังหวัด และกรุงเทพมหานคร เพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย และภารกิจเร่งด่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 26 เมษายน 2568 ลงพื้นที่นิเทศสนามสอบเทียบ วัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบ Digital Testing โดยกำหนดการจัดสอบระหว่างวันที่ 26-27 เมษายน 2568 ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทอง 27 เมษายน 2568 ประธานเปิดพิธีปัจฉิมนิเทศ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ของสกร.ระดับอำเภอป่าโมก พร้อมทั้งมอบวุฒิบัตรกับผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอป่าโมก 28 เมษายน 2568 จัดโครงการสืบสานรักษาต่อยอด ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน วิทยากรคือ นายอนันต์ศักดิ์มาทับ ศึกษานิเทศก์สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา ชัยนาท ระหว่างวันที่ 28-29 เมษายน 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาต่อยอดศักยภาพของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาให้เป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาเพื่อความยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรม ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 28 เมษายน 2568 ร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมาย พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก ระหว่างวันที่ 28-30 เมษายน 2568 ณ โรงแรมบางกอกเพลส กรุงเทพมหานคร 30 เมษายน 2568 ประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศ และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ของสกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ พร้อมทั้งมอบวุฒิบัตรกับผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ